ครับสวัสดีครับวันนี้เรื่ององศาหลังคาบ้านทรงปั้นหยานะครับผมก็ วิธีคิดองศานะครับคือถ้าเกิดท่านไหนที่อยากสร้างบ้านทรงปั้นหยานะครับเรื่ององศาหลังคานี่ก็สำคัญนะครับถ้ามันเอียงน้อยเนี่ยน้ำมันอาจจะย้อนได้นะครับตามมาตรฐานเนี่ยมันต้อง สามสิบถึงสามสิบห้า องศานะครับผมหลังคาพวกประเภทซีแพคมูเนียหลังคาซีเมนต์นะครับแต่ว่าหลังนี้ก็อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับผมก็โอเคนะครับคือดูความเอียงแล้วมันโอเคนะครับก็เอาตามนี้เพราะว่า แล้วแต่เจ้าของบ้านชอบด้วยนะครับคือบางท่านก็ไม่ชอบเอียงมากแต่บางท่านชอบถึง สามสิบห้า องศานั่นก็โอเคนะครับอันนั้นปลอดภัยแน่นอนนะครับผม สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้านะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่เกินนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกินนี้มันจะมุงยากนะครับหลังคาซีแพคมูเนียมันจะคล้ายๆหลังคาของโบสถ์นะครับที่เป็นชันๆนะครับผมทีนี้วิธีการหาความสูงนะครับสมมติเรารู้แล้วว่าบ้านเราต้องการ สามสิบ องศานะครับสมมติผมเอาตัวเลขของสูตรทรงจั่วแล้วกันง่ายๆคือทรงจั่วมันจะมีดั้งอยู่แค่ด้านหน้านะสมมติบ้านเราหน้ากว้างหกเมตรนะครับผมถ้าเราหารสองก็คือสามเมตรจุดตั้งดั้งอยู่ที่สามเมตรความสูงของดั้งเนี่ยรวมอกไก่แล้ว วัดขึ้นไปให้ได้สามเมตรและพาดจันทันลงมานั่นคือสี่สิบห้าองศานะครับผมแล้วถ้าเราอยากได้สามสิบองศาเราก็หารสามครับ เอาหกเมตรหารสามเท่ากับสองเมตร ดั้งสูงสองเมตรคือรวมแล้วรวมอกไก่แล้วนะครับดั้งรวมอกไก่แล้วสูงสองเมตรนั่นก็คือพาดจันทันเสร็จแล้วจะได้อยู่ที่สามสิบองศาตัวเลขคล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่าหลังคาเนี่ยของทรงปั้นหยาเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือจุดตั้งดั้งเนี่ยมันไม่อยู่ริมเหมือนทรงจั่วนะมันต้องวัดในทะแยงออกไปตัวเลขมันจะไม่เหมือนกันนะครับตัวเลขเหมือนกันไม่ได้นะครับผมต้องวัดวัดตัวยาวก่อนนะครับค่อยมาหารคือเราวัดด้านกว้างหารเฉยๆไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวดั้งมันไปตั้งอยู่นู่นตรงกลางนะ เนี่ยครับวิธีการออกแบบนะครับคือให้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าไว้นะครับออกแบบทรงปั้นหยาท่านใดที่กำลังเริ่มต้นจะออกแบบบ้านนะครับทรงนี้เพราะว่าถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันจบงานยากนะครับงานหลังคานะครับผมนะครับ ก็วันนี้เล็กน้อยนะครับแค่นี้ก่อนนะครับเผื่อมีประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่วางแผนจะสร้างบ้านทรงนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ